สวัสดีครับน้องชายกล้าศึก
เลย
ส.สละชีพใช่ไหมครับผมแล้วก็มั่นใจไหม
มั่นใจครับครูบอกโบกพอก็พอครับมั่นใจครับ
ถามหน่อยต้นต้นโดนอะไรครับ
ไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยออกช้า เป็นเพราะอะไรครับน้อง เออเหรอ แล้ววันนี้ต่อสองปอนด์มีผลไหมถามก่อน
ก็เกือบมีครับ
มีผลแน่นอนนะ
มันดูหักไปหักมาเราเบียดไปแล้วมันมันลำบาก
แล้วยกสี่เป็นไง มั่นใจไหมครับหมดยกสี่
สี่ได้เดินตีผลักต่อย
แล้ว
เราขยันเปิดเกมมานะ
แล้วยกสุดท้ายถอยเยอะอยู่พอสมควรนะช่วงปลายๆแล้วก็โดนเหลี่ยมด้วย ตอนนั้นในใจเราลึกๆอ่ะ มั่นใจไหม
เราก็แป๊บๆเราไม่เชื่อครูครับ เรามั่นใจครับ
อืมเชื่อฟังพี่เลี้ยงไม่ทำตามตัวเอง
ครับ ครับ
โดยรวมพอใจไหมผลเกมการชกวันนี้
ไม่ค่อยพอใจครับ
อืมจุดไหนเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุง
ขาครับล้มบ่อย
อ่า
ผมวิ่งเยอะๆน้องชาย
แล้วเคยเจอกับคนนี้มากี่รอบครับ
อันนี้ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองไฟต์ที่แล้วเป็นไง
ชนะมาเหมือนกัน
ชนะวันนี้ก็ย้ำแค้น
ชนะรวดเลย ครับ
เมียฉีดไหมครับ
แล้วมีสักให้ไหมวันนี้
น่าจะไม่รู้ครับน่าจะมีครับ
พี่คมเพชรมีอาชีพไหมจะเป็น
กุ้งอ่ะเป็นไง
มีมีอาชีพหมื่นหนึ่งครับหมื่นหนึ่งนะครับ
เป็นไงไฟนี้ดูต้น
เด็กก็อื่นๆหน่อยเพราะว่ามันเพิ่งปีใหม่แล้วก็ให้เรียกมาเสริมคู่ยังไม่ได้ว่าสมาธิมันเต็มร้อยเรี่ยวแรงก็อาจจะน้อยถอยลงไปหน่อย
รู้ตัวกี่วันครับ
สี่ห้าวัน
สี่ห้าวันแล้วการฟิตซ้อมมาเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ซ้อมแบบมันไม่มีอาการก็ซ้อมเบาๆมันหน่อยแล้วเพิ่งมาอัดเป็นอย่างสี่วัน
โดยรวมวันนี้พอใจผลงานของน้องไหมครับ
ก็พอใจระดับหนึ่งครับไม่พอใจก็เยอะหน่อย เพราะว่าต้องปรับปรุงเยอะครับมันต้องปรับปรุงเยอะครับน้องมันก็ยังอายุยังน้อยครับเพิ่งอายุสิบห้า
ลุกเหนื่อยนะลุกเหนื่อยวันนี้
ปีนี้อายุเท่าไหร่ห้า
สิบห้าครับสิบห้าเต็ม
ห้า อาเจ
ย่างสิบหก
วางอนาคตน้องไงบ้างครับพี่
ก็
ไปเรื่อยก่อนอ่า
ต้องไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้เด็กเพิ่งเริ่มโตเต็มเวทครับ ตอนนี้มันคือเริ่มโตเต็มเวททุกทีต่อยร้อยปอนด์อะไรก็น้ำหนักอยู่ที่มันยังไม่เต็มเวทอ่ะตอนนี้เริ่มเต็มเวทเริ่มปรับตัวยังยังอืดอาดยืดยาดอยู่
อ่า
ปล่อยปล่อยกิโลเลย
ประมาณห้าสิบโลห้า
ห้าสิบโลก็ถือว่าเริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะ
ประมาณ เดี๋ยวรอครับพี่อาจารย์เนี่ยไปเพราะว่าหยุดไปก็ไปเดือนกว่าตั้งแต่โดนน็อกมาก็เกือบสองเดือน
อ่าเออ ครับ
น้องที่อ้อมน้อยมา
ครับ
ฝาก
ปรับปรุงขอปรับปรุงใหม่ครับฝาก FC ผู้ว่าสงการ
ครับผม
ส.สละชีพนะครับ
ครับผม
สุดท้ายนี้ฝากที่ FC ทางบ้านหนะครับน้องชาย
อ่า
ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนครับ ขอบคุณคนในค่ายที่ช่วยปั้มผม ขอบคุณครูกุ้งที่ช่วยสอนทุกอย่าง
เรารถเราชาวลพบุรีป่ะ
ไม่ครับผมคนนครสวรรค์
พรสวรรค์
นครสวรรค์อ่ะนครสวรรค์ใกล้ๆกันตาคี
นาทีนาที
อากีนะครับ
นครสวรรค์ อ่ะใกล้ๆกัน
ทองแควัดมะพรมครับ
อะไรดังในจังหวัดนั้น?